ยิ้มแย้มแจ่มใสครอบครัวเขาสิเจริญไปหนานะนะ แต่ละลูกหลา มาบทสุปูสุคนสุดใจคำเหมือนลูกเบสลูกบิน
งานเนาะ พอ
มาหมดครับพอมือนี่มาหมดครับ
เป็นลูกขึ้นมาบทสุปูสุคนนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
โอ้พี่น้องใจดีเนาะมือนี้เนาะ
เอา หัน
พอใจดีจังไหนสารข้ามพอใจดีหมดนั่นล่ะ ยกเว้นบ้านกู
บ้านใดอ่ะ
ปนังไง
ใส่ละลูกหลาน
เบสเบสเบส
มาบทสุขุสุคนยิ้มแย้มแจ่มใส บัดหันมาทางสุดใจไปยังขึ้นนาบูดแทนละลูกหลาน ไม่เลยยังโซ่น้ำพอลูกหลานฮะ
เรื่องสิเว้านะพอมันก็เป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆนี่แหละครับ
เอา เรื่องยังละลูกหลาน
อันว่ามุ่นมั่งหล่นสันหวงแหนบ่ปั่นแบ่งหือเสียมเสียงไห้แต่เมียน้อยไฟเดียวสมพอฮักลูกฮักเมียน่ะให้มันมีความเป็นธรรมให้เด้อพอเด้อ
นี่แหละครับ
อ้าวสุใจ บ่อีหยังกะยานแม่อยากอายผู้อยากอายคนนี่เป็นหยังลูกหลา
แหม สุดใจพูดแค่นี้ทำเป็นดัดจริตอ่าที่หน้าด้านว่าเป็นเมียหน่อยคนนี้เฮ้ยอายปะเหรอ
อายเห็นอย่างเข้ามักเซิ่งเนาะอายเนาะ
โอ้ยท้องใบ เจ้าสิว่าหยังออกไปกะระวังปากแน่ก่อยเป็นผัวนี่ มันสิสมองแตกเลยด้วยนี่
มันหน่อยไปตอนนั้นพี่เศรษฐี
เฮ้ยน้าเจ้ากระได นี่ตัวนี้บุเรื่องสิวานำอสุดใจ
ยังมีอีกครับพอมีแม่หลวงแม่น้อยนะพอมูลมั่งต้องปั่นสวนให้พื้นนาหน้าทงกว้างต้องปั่นในภูเมียหลวง
อ่า
เงื่อนสร้างงามยกกันลูกไส้เมียตน
ถูกต้อง
เขาไปเบี้ยงไม่หน่อยสมกับหน้าบากี่กระตายเงินคำไหลให้แก่เท่าสลึงฟังจังแบงเขาทางที่ดินนะพอพอเฝ้าแบงมุ่นแบงมั่งสะพอมันสิบ่มีปัญหาในไปบักหนาสุดใจวันนะพอ
นี่แหละครับ
สุดใจเอ้ยฮอดย่ามปันกสิปันฮอดย่ามแบงพอกสิแบงนั่นละแต่ว่าการเวลานั่นน่ะมันมาบ่ได้ถึง
เวลาเดี๋ยวอีกพอเวลาพอนอนแต่เหลี่ยมแม่แม่ฟังเท่านี้ก็แสงบุญนี่พอไม่ได้แบ่งท่านในปานานา
โอ้ยนอลูก คือจังสิโดกลา ก่อนพอสิปันมุ่นไห้เงื่อนซ่านย่อหมอบพอในบ่เห็นฮอนหูไผสิกล้าสืบแพทย์สมุน
เนี่ยพ่อพ่อพ่อสุดใจพ่อสุดใจสุดใจแรกสุดใจแรกก่อน
เหมือนพอ พอหักได้ไหนโดย หักกันเดียวกันเดียวกันเดียวกันแปลกคนเดียวกันได้พอ
โอ้ยเอาละเอาละเอาละ
คำเหมือนพอคำเหมือน
โอ้ยนอลูกกระได เอาขันจะได้มุ่นจะได้มั่งน้ำพอนี่พ่อกสิปันให้ แต่ก่อนพอสิปันมุ่นให้นี่พอสิล่องความสามารถเจ้าทั้งสองคนก่อนได้ลูก
ความสามารถอะไร
แบบไหนพ่อ
พอสิลูกทั้งสองคนนั้นออกไปฆ่ากับปั้นสะดลูกหลาน
โอ้ให้พวกฉันไปหาตีมวยอยู่พ่อ
โอ้ย
โอ้ยกอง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 อีหยังเรานี่
ไม่เอา
ที่ตีมวยจังไหนเรานี่แหม่
เอาข้ากับปั้นกะตีมวยเจ้าบักเบ
เพียนบุรุษจักหยังเนาะข้ากับปันในที่นี่น่ะเพิ่นหมายถึงว่า
บอกไปเลยอาย
ว่าจังไหนล่ะ
ไอเบสไอวิน
เขานี่ก็ได้
คืออีพอเราเว้าในขณะนี้เราบอกมาให้เขาออกไปเหตุการณ์เหตุงานโดยบ่ต้องลงทุนเอียงจากอันจากแนว
แมน
แล้วได้เงินมาแบบรัจจริตนะแม่อา
สุจริตสนอกโอ้ยแหงหอน
ที่
โอ้ย
แหงสะดิ่งเนาะมึงเนาะ
แมนก็เมบอนมาลาวิน
ครับ
เงินทองได้ได้มาเนี่ยต้องได้มาโดยสุจริตบ่คดบ่โกงผู้ใดมาไผหามาได้หลายพ่อกสิปันให้หลาย
โอ้ย
ไผหามาได้หน่อยพ่อกสิปันให้หน่อย
ถ้าใครไม่ได้ละพ่อ
พอได้จักบาทเลย
แม่
วาย
พอเสียเวลาพวกเจ้าเนี่ยแค่สามเดือนเท่านั้นลูก
โอ้ยสามเดือนมันหน่อยพ่อพ่อขอเวลาจะพ่อไป
เอา เจ้าเท่าไหร่สนะ
เอาจะเก้าสิบหาวันจะไปพ่อฉันว่าพอดี
ขอเติมอีกแล้วเนาะ
โอ้ยอีกห้ามือนึงจะคือว่าขอเติมไปเลย
มึงยี่ขอทำไม
เอาไก่มันครบร้อยวันนี่เนาะ
ร้อยวันเห็นยัง
พ่อครบร้อยวันแล้วก็เผาไปเลยเจ้าเอ้ย
เลยเผาเลยเผาเลยเผาเลย
เผาพ่อมึงดิ มึงพูดห่างๆไอ้เมมหน่อย
เอาเจ้าก็อยู่ไกลแม่ม
มันยิ่ง กูยิ่ง
โอ้ยเนาะ
กูพูดไม่ออกมันอยู่ใกล้พูด
สุดใจ การไปในเทือนี้นั่นพอเป็นห่วงคำเหมือนคำเหมือนเขาเป็นน้องเป็นนุงพออยากให้เจ้าทั้งสองคนนั่นเบิ่งแย่งกันนะลูกหลาเด้อ นักให้ซอยกันหาบหยาบให้ซอยกันดึง มีอย่างให้เจ้าทั้งสองคนนั่นเบิ่งแย่งกันนะลูกหลาเด้อ ท้องใบ
จ้าพี่เศรษฐี
บุญเฮือน
จ้าพี่เศรษฐี
เจ้าไปเตรียมเอาสิ่งเอาของให้ลูกเขาออกเดินทางเด้อลูกหลาเด้อ
จ้า
อ่า ไป
สาวบัวตองสลุดโอ้ย
เท้าเท้าอย่าเผาล่ำตัว
อ้าวจะไหนผู้หญิงไผ่ล่ำ
ให้แม่บุญงานบุญล่ำน่ะ
แม่ตี
อือ
เสียงมึงก็หมาเยี่ยวใส่กระปีบกันอีกลำเนาะมึงเนาะ
ขอบคุณจ้า
ฟังปาทีสามีตันเป็นการร้องสองลูกเพิง
อย่าห่าวนะ
ข้ามือเปล่าว่าเอาเงินหมายลงทุนแต่ละเฟือง เพียงอยากหัวอมขบวน
คือเอาเด้อล่ะเด้อแม่สุบอก
เอาแต่ความชิดลวนไปแลกเปลี่ยนเพียงแสวง
ไปเป็นหมู่หลานได้
สายขอเพลงผู้ยังยาว มาเล่าร้องให้ลืมบาง
โอ้ย
เขามีการจำต้อง ร้องพวมตนไอ้พ่อเนื้ออาบวง
ช่างไฟมาดู
แม่กับพ่อ ยังรอของคอยทางหาอย่าว่าบุญพี่ทุนไทยจงไปนะ
ฟังแต่เล่นได้
บารมีให้ซอยคำทุกเศร้าคำยามลานี้
โอ้ย
ปองลาขี้หรือไปพัน อย่าผ่านพังอุดลา เอา
เอ้ยแล้วก็แล้วเสียเวลาชิบหายเลย
งานหนักเอางานเบาบาง ทั้งดวงใจ อย่าได้บง
งานหนักเนี่ยก็จะจม
ตั้งจดจ่ออย่ากังวลขันติทนสิซอยใด คำแพงไทยจงแหวง คำแม่เออ เขาเหมือนยามบิดาใส่ไล่เงินจำจากค่ากำปั้นของตอนส่งคืนให้ลูกทนท่านหาอย่าห่วงน้ำแต่ท่านเล่นได้อลูกเด้อ
ครับแม่คำเหมือนน่ะสิฟ้าวไปเก็บเงินเก็บทอง แล้วก็สิฟ้าวกลับมาหาพ่อกับแม่ครับ
ดีเลยลูก
ล่ะเอ้ยแนวใดแม่สูสั่งนั่นน่ะก็อย่าลืมเด้อจื้อเอาเหตุงานมันก็มีเมื่อยแน่เป็นธรรมดาหั่นล่ะห้าบาทสิบบาทก็เงินคอยเก็บคอยกำเอาได้เงิน
ครับแม่ป้า
โอ้ย ไม่ยังล่ะแม่
สู้สิสร้างอย่างไรความ
เอาฉันสั่งหลานฉันผิดแม่
เออ
สิเป็นโรคไปตายสิ
แมน
สามเดือนคุณได้แม่จะก็
สั่งครับ เสียเวลาชิบหายเลย
<laughs> นี่สั่งแบบแม่กูนี่สั่งสองความเต้ยเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะลูกวิน
<laughs>
เทพบุตรสุดใจแม่
เออเออเออ
สุดใจเพียงอย่ายอมแพ้ประสามันคนถอย อย่าให้ปีนไปขึ้นเทียมได้ทองเม็ดดินนะคะลูกสุดใจสุดใจเอาไปในคราวนี้นะต้องนำชัยชนะนะก็ไม่แม่นี่ชื่นใจเลยได้นะคะลูก
สุดใจลูกแม่นี่เฮ็ดได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับชินนำได้ชนะมาฝากแม่บัครับแม่เต็มสิ่งเต็มของให้ผมบรรท่านเถอะครับ
ไปค่ะลูก
อาช่างไฟมาดูไฟข้างหน้าเด้อ แต่พี่น้องวีกูก็ลายตาก็แห้งแล้ว
ไอ้ เฮ็ดหยังก็ได้ ไอ้เฮ็ดหยังก็ได้ หากปีใส่หมดใจ ให้จับแฉกะบ่เคียง โอ้ยจับเสือคงเสียเรื่องจับงูเห่าน้องบ่ยานจับแมงงอดน้องบ่กลัว
ตายแต่จับแฉแล้ว
และใส่ไปตายมัวมัว และมัวมัว น้องฮักพี่บ่มีเคียเอเอ เอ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  เอเอ เอ ใส่ไปปีหลังคา ดอกดาวเดือน นั่งทำใด ดอกดาวเดือน นั่งทำ ใด
ปีหน้าเศร้าใส่สุดเพชรจะได้ล่ะ นางเอกสาวเสียงน้ำอ้อยคุณหน่อยวัชรินทร์ค่ะอะไรก็ได้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุภูสุคนขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
คนเขาลือว่าพี่คือยอดเซียนผู้หญิง เห็นเห็นเห็นใบหน้าโตกุลาเห็นแล้ว อย่าพิง เขามองอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบสิงชอบกินชอบลวง คุยกัน นานจ้องตะวันแทบใจหล่นสวง สองสองสองเฮานั้นแต่งงานกันปีนี้ต้องสวง รักจริงเลยเจ้าไม่หึงไม่หวงถ้าพี่จะควงและสาวมามากมาย เชื่อใจเชื่อใจเธอพี่น้องฮักคนดีดินฟ้าสลาย ขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอย้ายหนี้เชื่อเธอพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักที่แล้วทำอะไรก็ได้ อาคุณพี่แต่งงานกับน้องอาคุณพี่แต่งงานกับน้องใจให้ขุดปลูกองไม่บ่นเลยพี่ชาย
เอาเจ้าพี่น้องเจ้า
โอ้ยเด็กแฟนนักไอคือสายหักแม่คือดินนักแลคือน้ำหักน้องคือนักร้องชอบหักหมอไหมคือนักร้องชอบหักหมอไหมว่าสงสารใจอีนางบอบบี้มีแฟนเพิ่มเศร้าคนกะสร้างเสียวให้รอดยอมอายสุแนวหักไอแล้วใส่บอกขัดคืนใส่กะวันกันคืนบอกคืนกันใส่หรือสิให้นางหาเลี้ยงพี่นางยินดีเต็มที่เชิญใส่พี่จ้า อัก มากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายน้ำก็บ่มา ไอ้ปีนหลัดใต้หน้าผากระโดดลงมาแล้วพื้นดินก็เอา ใส่ เขา ดังกระปูน้องก็จะเข้า ใส่ เขาทำเสียงน้ำคำน้องก็จะเข้า ให้ยืนแล้วหัวโคกต้นเสาทุกคำทุกเช้าจะรักพี่ก็ยอม โอ้ยได้ใช้กินกระป๋องยำน้องกะสิกองต้นหอมมักไอในบ้านนางมอนยำแดดหอดน้องสิเกี่ยวคนเดียวให้ไปนอนบนเถียงบอกขึ้นใจเจ้ายำมันเข้าเส้นเลยยาซอยจะซื้อเกมน้อยๆกดเล่นดังใจหักน้องไว้คงบ่ผิดหวังหักน้องไว้ก็บ่ผิดหวังเรื่องสตางค์เงินทองขาดองบ่เอาซ้ำขาดอง บ่เอาซ้ำเออ ขอบคุณน้องตั้งสิริชัยด้วยนะคะขอบคุณน้องเล็กด้วยนะคะขอบคุณน้องชายด้วยค่ะ
ไปต่อกับต้าวหยองยุคลเดชครับสาวแหล่ครับสาวแหล่ เฮ้เฮ้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ศิลปินบนเวทีครับพี่น้อง เจ้าเจ้า
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแลโอ้สาวแลบานา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บานนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไว้ทะเลโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจอยู่ที่ว่าอายยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
โอ้ ร้อนคักเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเจ้า จ้า
อ่ะทีมฟ้อนเสิร์ฟยิ้มสวยๆลูกยิ้มสวยๆ
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแลโอสาวแลบานา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บานาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากฮักน้องฝากไม้ทะเลโปรดสงสารปานีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความมาให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจอยู่ที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแบ่งอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนนี้ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
ขอฝากศิลปินนางเอกสาวหมอลำไรซิ่งสตาร์แกรนนาราแลนด์ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ฮิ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 อา
ไม่เชื่อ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 ว่าคุณรักจริงหากคุณรักจริงทิ้งเมียคุณมา อย่าดูเป็นเรียบร้อยฉันเป็นน้อยก็ไม่เอาไม่เอาถ้ารู้ว่าคุณอยากหาเงินแต่สักบาทก็ไม่เอาไม่เอาปีฉันต้องไม่มีเขาปีฉันต้องไม่มีเขาหากคุณจะเอาให้บอกมาทันที ค่าดองของฉันไม่มีแต่บ้านกับพี่ต้องเป็นของฉันอย่างน้อยราคาสิบล้านรถเบนซ์หนึ่งคันไม่ใช่ฉันคนเดียวแหวนเพชรต้องหากะลาสร้อยคอต้องอาจเพชรแท้รอบคอเงินใช้ต้องวันละหมื่นเงินใช้ต้องวันละหมื่นรุ่งเช้านอนตื่นมีคนคอยเอาใจ รักจริงยังหมอไม่เบี้ยงชีวิตจะเสี่ยงยังเอาพวกเขาไม่รู้จะตายเมื่อไหร่หากคุณแน่ใจฉันจะเอาจะเอาหากคุณนั้นช่วยทุกอย่างฉันจะประทังรีบเอารีบเอาพาฉันนั้นไปคืนชื่อพาฉันนั้นไปคืนชื่อคนเขาเลือกว่าเอาผัวเขา เชื่อไหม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 ฉันยอมให้คุณสิ่งของเป็นทุนให้ตามสัญญาหากคุณไม่มีปัญหาสิ่งของยื่นมาฉันจะเอาจะเอาหากคุณหัวใจยังสู้ฉันเปิดประตูได้อย่างสบาย อยู่ยังมีความหมายอยู่ยังมีความหมายตำแหน่งคุณนายเป็นของฉันคนเดียวขอบคุณพี่วิชีด้วยนะคะ ไม่เชื่อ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 ว่าคุณรักจริงหากคุณรักจริงทิ้งเมียคุณมา อย่าเธอเป็นเรียบร้อยฉันเป็นน้อยก็ไม่เอาไม่เอาถ้ารู้ว่าคุณอยากหาเงินแต่งสักบาทก็ไม่เอาไม่เอามีฉันต้องไม่มีเขามีฉันต้องไม่มีเขาหากคุณจะเอาให้บอกมาทันที ค่าดองของฉันไม่มีแต่บ้านกับพี่ต้องเป็นของฉันอย่างน้อยราคาสิบล้านรถเบนซ์หนึ่งคันไปชื่อฉันคนเดียวแหวนเพชรต้องหากระลาสร้อยคอต้องอาจเพชรแท้รอบคอเงินใช้ต้องวันละหมื่นเงินใช้ต้องวันละหมื่นรุ่งเช้านอนตื่นมีคนคอยเอาใจ รักจริงอย่ามาไม่เบี้ยงชีวิตจะเสี่ยงยังเอาผัวเขาไม่รู้จะตายเมื่อไหร่หากคุณแน่ใจจะจะเอาจะเอาหากคุณนั้นช่วยทุกอย่างฉันจะประทังรีบเอารีบเอาพาฉันนั้นไปคืนชื่อพาฉันนั้นไปคืนชื่อคนเขาเลือกว่ายังเอาผัวเขา เชื่อไหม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 ฉันยอมให้คุณสิ่งของเป็นทุนให้ตามสัญญาหากคุณไม่มีปัญหาสิ่งของยื่นมาฉันจะเอาจะเอาหากคุณหัวใจยังสู้ฉันเปิดประตูได้อย่างสบายอยู่ยังมีความหมายอยู่ยังมีความหมายตำแหน่งคุณนายเป็นของฉันคนเดียว ขอบคุณค่ะ